Good morning จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะโหเราไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานแล้วนะคะ ตอนนี้นิกกี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกที่นิกกี้จะเริ่มเรียนภาษาเยอรมัน
วัน
A2.2 นะคะอากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาวมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะตอนนี้บ้านนิกกี้ใช้น้ำอุ่นไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ radiator ใช้ไม่ได้อีกต่างหาก ตอนนี้ยิ่งทรมานเข้าไปใหญ่เลยค่ะตัวเสร็จแล้วก็เดินไปสถานีรถไฟนะคะ
เตรียม
อันนี้ก็จะมาตรงเวลาทุกวันเลยค่ะ ก็จะประมาณ7โมง59 นาที พอเสร็จแล้วนิกกี้ก็จะนั่งรถ tram ต่อค่ะ ก็จะใช้เวลาเรียนวันละ 2 ชั่วโมงนะคะ โอ้โห มา A2.2 นี่คำศัพท์ยิ่งยากเข้าไปอีกค่ะ มีความรู้สึกว่าตอนนี้ยิ่งเรียนยิ่งมึนนะคะ <laughs> พอเรียนเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วก็หาอะไรกินนะคะ พอกินเสร็จแล้วนิกกี้ก็จะมาออกกำลังกายกับสามีค่ะ ช่วงนี้ขี้เกียจมากเพราะว่าตื่นแต่เช้ามันก็ทำให้เราเหนื่อยนะคะ หลังจากเรียนเสร็จ แต่ยังไงเราก็ต้องเซตเป็น priority ของเรานะคะ เพราะการออกกำลังกายนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนี่ก็จะใช้ออกกำลังกายประมาณ 1 ชั่วโมงกว่านะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไป weekly grocery shopping กันค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้ทำแต่กับข้าว healthy นะคะ ซึ่งตอนนี้นิกกี้เบื่อมาก คิดถึงอาหารไทยที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้นิกกี้ก็คิดว่าเราต้องมาหัดฝึกทำกับข้าวอาหารไทยเองแล้วล่ะค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบทำกับข้าวเลย แต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ต้องทำให้เป็นนะคะ เพราะว่าจะสั่งเหมือน Grab บ้านเราไม่ได้นะคะ เวลาสั่งอาหารทีเนี่ย3-4พันเลย แต่อย่างน้อยอยู่ประเทศนี้เวลาทำกับข้าวก็ไม่ต้องล้างจานเพราะมีเครื่องล้างจานนะคะ ก็ดีแค่ข้อนี้แหละค่ะ พอช็อปเสร็จแล้วนิกกี้ก็จะกิน protein shake นะคะ พอ protein shake เสร็จก็จะทำการบ้านแล้วก็ทำ editing ใน YouTube ค่ะ ก็วันนี้ก็ vlog แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย